ครับ สวัสดีครับ เห็นหลายๆคนในกลุ่มนะครับ ถามกันมาเยอะว่า เครื่องดูดปุ๋ยทำยังไงนะฮะ อันนี้จะเป็นเครื่องพ่นยาเก่านะครับ ที่ว่าเราไปซื้อตามร้านก็จะมีขายอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่แพงนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ประมาณเก้าร้อยนะฮะ ตัวนี้มันถังมันเสียนะครับ ถังมันแตกไป นี่ผมข้างหลังมันก็จะเป็นถังใช่ไหมผมแกะถังมันออกด้วยความเสียดายเนาะ ถังมันแตก มันก็จะมีมอเตอร์อยู่สองตัวนะครับ เป็นมอเตอร์สองตัว แล้วจะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้แบตเตอรี่มันก็เสีย แบตมันเสื่อมด้วย ผมก็เลยแกะออก แล้วผมใช้เป็น power supply ครับ ที่ว่าเขาไว้แปลงไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ มาต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ถ้ายังมีแบตเตอรี่อยู่ก็จะมีตัวชาร์จอยู่นะครับ เสียบปลั๊กไฟใช้ได้เลยนะครับ ปุ่มที่ว่าดูดเข้านะครับ อันนี้คือจะต่อเข้ากับตัวถังเรานะครับ อันนี้ปกติสายนี้จะเข้ากับตัวถังนะครับ ถ้าแกะออกมาก็จะเจอพอดีนะครับ ตัวนี้จะเข้าอยู่กับตัวถังนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายพ่นนะครับ ที่เราเอาไว้พ่นยานะครับ สายพ่นก็จะต่อเข้ากับก๊อกน้ำได้เลยนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เวลาขยับ ส่วนตัวดูดนะครับ ที่ว่าไว้ดูดในถังนะครับ เราจะต่อลงไปในถัง สองร้อย ลิตรเลย ก็จะดูดจากถังขึ้นมานะครับ ดูดจากถังขึ้นมาปั๊บ เข้าตัวนี้ปุ๊บ มอเตอร์ก็จะเป่าออกทางนี้ ปึ๊บ แล้วก็จะเข้าไปในก๊อกน้ำ แนะนำว่าตอนแรกตอนดูดนะครับ เราปลดตัวนี้ออกก่อน ปลดสายตัวนี้ออกก่อนครับ แล้วก็ให้เขาดูดขึ้นมาก่อน พอเวลาเต็มสายตัวนี้ปั๊บ เราปิดเครื่องไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปในท่อ ปึ๊บ แล้วเราก็เปิดตัวนี้ ปึ๊บ ตัวนี้ ตอนนี้ผมเปิดน้ำอยู่นะครับ น้ำจะไม่ย้อนกลับนะครับ เพราะว่าแรงดันจากเครื่องเนี่ยจะดันไว้อยู่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับผม เปิดปุ๊บมันก็จะดูด ดูดน้ำในถังนี้ขึ้นมา เพื่อที่มาเข้านะครับ ดูดน้ำในถังนี้ออกมานะ ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานง่ายๆครับผม ของเครื่อง จะใช้เวเจนรี่ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่าตัวนี้หน่อยนะครับ อันนี้อัปเดตครับผม ข้าวโพด ปลูกได้ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ ชุดนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าไปได้ประมาณสามวันนะครับ ผมใช้เป็นคาราลิสนะครับ เพราะว่าแปลงผมมันหญ้าขนน้อยนะ ไม่ค่อยมี นิโกะก็ได้ครับผม นิโกะก็จะดี เก่งหญ้าขนนะครับ นี่สังเกตได้นะครับ ข้าวโพดอาจจะไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมีใบเหลืองลงมาบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวก็ฟื้นนะผมอัดปุ๋ยก็ฟื้น แต่ที่ผมยังไม่อัดคือจะให้หญ้ามันตายสนิท อันนี้ก็จะยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับยี่สิบห้าวัน อันนี้ใช้คนหยอดนะครับ เราไม่ใช้เครื่องนะครับใช้คนแถวนี้ก็จะจ้างเป็นไร่นะครับ หมดนี่ผมหมดค่าหยอดไปอยู่ สามพัน นะครับ เจ็ดไร่นะครับใช้ค่าหยอด สามพัน ก็ แพงกว่ารถหน่อยนะครับแต่ว่าเราได้ดีกว่า เม็ดมันก็จะไปประหยัดเม็ดนะครับถ้าเกิดใช้คนหยอดเม็ดก็จะใช้อยู่ ตรงนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าโล ผมซื้อมาสามสิบโลเหลือครับ ประมาณยี่สิบห้าโลนะครับตรงนี้ นี่ครับสังเกตได้ว่าหญ้าตายดีอยู่นะครับ คาราลิสจะเก่งหญ้าแห้วหมูนะครับแห้วหมูเริ่มเหี่ยวแล้วครับ ตายเลาะร่องไปครับ หญ้านี้ก็ตายนะครับ น้ำกระสุนนะครับไม่เหลือ น้ำกระสุนนี่อย่าให้ระบาดเลยครับถ้าระบาดปั๊บเวลาเดินนี่โอ้โหสุดยอดถ้าไม่ใส่รองเท้า หนอนผมผสมยาหนอนไปด้วยนะครับ นี่เริ่มตายเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับ แห้วหมูไม่มีเหลือครับคาราดิสถูกกว่านะครับ กระป๋องหนึ่ง สามร้อยห้าสิบนะครับ ใส่จับใบไปหน่อยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทตายดีอยู่นะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ ใช้ได้หนึ่งขวดนะครับขวดหนึ่ง สามร้อยห้าสิบ นี่ครับขวด ประมาณเท่านี้ ผมปิดยี่ห้อไว้ก่อนนะครับ ขวดหนึ่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ต่อหนึ่งถังนะครับต่อสองร้อยลิตรนะครับ เจ็ดไร่ใช้อยู่สองถังนะครับ กับประมาณนี้นะครับอัปเดตหน่อยนะครับ